โอ้โห ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง USS 7321C นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะ
Protect those you love.
ครับผม
Protect those you love.
วันนี้ มีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผม ลองไปดูกันเลย นี่นะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ตั๋วนะครับผม นี่ส่วนอันนี้ อันนี้มันคืออะไรนะ รางวัลปลดล็อกนะครับผม รับเดียว รับเดียวนี่คืออะไรเนี่ย แต่ยังไม่ถึงนะทุกคน นี่ก็คืออะไรเนี่ย ตัวนาคน้อยนะครับผม skin แล้วก็มีมีด machete สักอย่างอะไรสักอย่างนะ มีอะไรก็ไม่รู้จะจำไม่ได้ แล้วก็มีสามอันนี้นะครับ ก็คือกระเป๋านะครับผม นี่ นี่นะครับผม วันนี้รู้สึกว่าจะไม่สบายเท่าไหร่นะ แล้วอันที่สอง โห นี่ของฟรีนะครับเนี่ย มีรองเท้าแตะ มีกล้ามไม้ด้วย โคตรเท่นะ ล็อก อันนี้ login หรือว่าอะไรเนี่ย อ้าว อันทำไมอันนี้มีสอง อ๋อ โนเข้าใจ อันนี้ก็คืออะไรนะ ไม้เบสบอลนะครับผม นี่ แล้วก็มีหมวกคนฟักทองนะครับผม อะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ ก็มีกล่องตายกล่องศพนะ แล้วก็มีอะไรนะ ระเบิดนะครับผม นี่นะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับผม เรา นี่ครับ
Protect those you love.
โคตรชอบเลยทีเดียวนะ เนี่ย มีรับ login ตัวละคร 25 ธันวา วันเดียวเท่านั้นทุกคนห้ามพลาดกันนะ แต่ว่าไอ้อะไรนะ อันนี้ทุกคนอาจจะได้รับไปแล้วแหละ วันนี้ได้รับแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีตามนี้นะครับ อันนี้เห็นเป็นอาจจะ skin อะไรนะ เพลงพังกวินนะครับผม ไม่ใช่นะครับ เป็น skin นาคน้อยนะครับผมนะ skin นาคน้อยนะครับผมนะ ลมผมก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ร่มชูชีพ ปลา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 โอ้ ก็ถือว่าสวยนะทุกคน
Those you love.
ตัวละครก็มีตัวละครใหม่นะทุกคน
You do what you have to.
นี่นะครับ ตัวละครใหม่นะครับผม
Is controlling your environment.
โอ้ โคตรเท่ น่ะ อยากได้ตัวละครลิง โคตรเท่ อันนี้ก็อยากได้นะทุกคน
Protect those you love.
โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง USS ด้วยนะครับผม ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย